โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่เกมเทพร้อยล้าน ค่าย AMB นะทุกคน วันนี้เรามากับทุน หนึ่งพัน บาทนะทุกคน ทุน หนึ่งพัน ก็ใครที่กำลังเข้ามารับชมคลิปเฮียเหลาอยู่ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเฮียเหลาด้วยนะฮะ ไปชมกันเลยทุกคน ใส่ไปที่เบ็ดสิบห้าเลยนะทุกคน มาดูกัน จะจ่ายหรือเปล่า โอ้ย หวานเจี๊ยบช็อตนี้ ไหลไปดี ขอใส่เทอร์โบเลยแล้วกันนะทุกคน อุ้ยไม่ ยังเงียบอยู่นะ ต้นเกมยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่นะทุกคน แจ็คพอตยังไม่ลง ยังไงช็อตนี้ เออ ไหลหน่อยดี อื้อหือ ไม่ไปต่อ มา อะไรเนี่ย อันนี้คือ scatter ทุกคน ก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ มันให้หมุนสามรอบเลยทุกคน โอ้โห จ่ายมาร้อยกว่าบาทเองทุกคน ไหนขอลองซื้อฟีเจอร์ดิ เบ็ดสิบห้า มาดูดิ จะจ่ายหรือเปล่า สามร้อยเหรอ อ่า ได้กุญแจ โอ้โห อันนี้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ อืม อืม เพิ่มมาอีกหนึ่งทีทุกคน เฮ้ย เพิ่มมาอีกหนึ่งทีทุกคน เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนั่นเนี่ย scatter <laughs> ยังไง ได้ทอง โอ้ยเลย เพิ่มมาอีกหนึ่งหมุนทุกคน ยังไง โอ้ย ได้กำไรอยู่นิดนึงนะทุกคน กำไรนิดหน่อย เดี๋ยวขอใส่ไปที่เบ็ดสี่สิบห้าเลยทุกคนมา ไหลหน่อยไหลหน่อยไอ้หนู เอ้า ยังไง อืม สี่ร้อย เออ มาหน่อยดี ไหลหน่อยดี มา ในหมุนฟรีมา สี่รอบ สวย อือหือ จ่ายมาห้าร้อยทุกคน ก็โอเคครับทุกคน วันนี้เฮียเราก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเฮียเราด้วย